NISSAN ALMERA อ่าตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเก้า นะครับ อ่าอันนี้ของเดิมเป็นจอ Kenwood นะครับอ่าใส่มาตั้งแต่ น่าจะตอนรถป้ายแดงนะครับอ่าอันนี้ก็ผ่านกาลเวลามาก็ จอก็เริ่มมีอาการแล้วครับอ่า อันนี้ก็ จอใช้งานไม่ได้นะครับแล้วก็ของลูกค้ามีกล้องถอยหลังมาอยู่แล้วนะครับอ่าอันนี้ก็เช็คให้แล้วกล้องถอยหลังก็มีปัญหานะครับ อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าเลือกที่จะเปลี่ยนเป็นจอ Android ตรงรุ่นเลยนะครับผมอ่าแล้วก็เดี๋ยวส่วนกล้องถอยหลังเดี๋ยวเช็คให้ครับถ้าเปลี่ยนจอแล้วกล้องไม่เสียหายก็ใช้กล้องเดิมได้ครับ อ่าครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม อ่าลูกค้าเลือกที่จะไม่ซ่อมนะครับขอเป็นจอ Android ดีกว่าโอเคครับ เดี๋ยวจัดให้ครับผม NISSAN ALMERA ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเก้า นะครับ อ่าอันนี้ลูกค้าเข้ามาทำการติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ อ่าครับ อ่าอันนี้ก็ ของเดิม เป็นจอสองดินนะครับอ่าเสียครับผม อ่าแล้วก็อันนี้ไม่ซ่อมก็เลือกเปลี่ยนเป็นจอ Android ตรงรุ่นเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ เก้า นิ้วนะครับผมอ่าตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบรนด์ของ DISTINCT นะครับ แรม สอง รอม สามสิบสอง ซี พี ยู สี่ Core นะครับตัวนี้ระบบ control พวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยครับ อ่าใช้ได้ปกติครับ ใช้ได้ครบทุกปุ่มนะครับ อ่ารถคันนี้ของเดิมมีกล้องถอยหลังนะครับอ่า อ่ากล้องถอยหลังเดิมก็ใช้งานได้นะครับอ่าอันนี้เป็นกล้องเดิมของที่ติดมาก่อนหน้านั้นนะครับก็ใช้ร่วมกับจอ Android ได้ครับผมแต่ภาพก็อาจจะคมชัดน้อยหน่อยนะครับเพราะเป็นระบบเลนรุ่นเก่าครับไม่ใช่ เอ เอช ดี แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม อ่าก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมกับ NISSAN ALMERA ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเก้า นะครับ อ่าหน้ากากพร้อมชุดปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับตัวนี้ อ่าครับก็สนิทเรียบร้อยดีครับ อันนี้ลำโพงเดิมนะครับผมเปลี่ยนจอ Android อย่างเดียวครับผม นี่ครับ ครับผมก็ ท่านใดสนใจก็ทักสอบถามเข้ามาในเพจได้ครับผม อ่าสนใจใส่ในรถรุ่นไหนก็ทักได้ครับผม อ่า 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 control พวงมาลัยตอบสนองไวนะครับ อ่าครับ อ่าอันนี้ก็ดู YouTube ได้เลย จะพักหน้าจอเราก็ลูดลงมาอย่างนี้ครับปิดที่จอ อ่า จะเปิดจอก็แตะที่จอเลยครับอ่าครับ จะเล่นจอใหญ่ก็สไลด์ขึ้นครับอ่า ตัวนี้ระบบชิปเสียงให้มาดีนะครับผมเร่งเสียงไม่เยอะครับ เนี่ยครับ อ่า ท่านท่านใดสนใจทักสอบถามได้เลยนะครับผมสำหรับจอ Android ตรงรุ่นใส่กับรถรุ่นอะไรก็ทักสอบถามก่อนได้นะครับผม ขอบคุณครับ
Remix.